นะคะ จะต้องมีศีลเสมอกัน ข้อนี้ไม่ได้แปลว่าศีลห้านะ แต่คำว่าศีลเสมอกันคือหนึ่งนะ ไม่โกหกกัน คำนี้สำคัญมากเลย ไหนใครว่าจริง การโกหกแม้ครั้งเดียวก็เป็นตาบาปและไม่ทำให้เราเชื่อใจกันอีกต่อไป ศีลไม่เสมอกัน มันไม่ใช่แค่ศีลห้า แต่มันคือหลักของการใช้ชีวิตที่เป็นคนคนเดียวกัน การเป็นคนคนเดียวกันต้องไม่มีความลับต่อกัน ไหนใครว่าจริง การไม่มีความลับต่อกัน ไม่ได้แปลว่าจะต้องบอกทุกอย่างจนแบบแหกหมดอ่ะ อันนั้นก็เกินไป แต่หมายความว่าต้องไม่มีเรื่องปกปิดนะ ยิ่งถ้าเป็นเรื่องนอกใจ อันเนี้ยเป็นสิ่งที่ไม่ได้เลยนะคะ ไม่ได้เลยนะ โกหก แล้วครั้งแรกจับได้ ถ้าเป็นผู้ชายที่ฉลาดต้องรีบสารภาพ เพราะถ้าเมื่อไหร่ที่เมียจับได้ครั้งแรกแล้วผัวกล้าสารภาพ เมียยังให้โอกาสอยู่นะ อ่า คุณผู้ชายที่ฟังอยู่ในห้อง ฟังดีๆนะ ถ้าวันใดเธอเผลอใจไปนอกใจภรรยา นอกใจอ่ะ ฉันไม่ได้พูดถึงนอกกายนะ เอาแค่ใจอ่ะ แบบแอบไปคุยเล่นกับใครอ่ะ แล้วถ้าเมียจับได้เนี่ยนะ ถ้าสารภาพนะ ถ้าสารภาพนะ ครั้งแรกเลยนะ เมียให้อภัยนะ แต่เมียจะระแวง อ่ะ จะเอายังไง สารภาพแล้วเมียให้อภัย แต่จำไว้เลยว่าเมียแกจะระแวงตลอดกาล นี่คือความ